เจริญพร คุณโยมทั้งหลาย ที่ผ่านเข้ามาฟังในคลิปนี้ อาตมาภาพนะ พระอาจารย์ไพฑูรย์อนุตตโร ก็จะมาเล่าเรื่อง ครูบาอาจารย์ ที่ท่าน ได้เล่าให้ฟัง ตอนที่ท่าน บวชใหม่ๆ พอท่านบวชเข้ามาท่านก็หาครูบาอาจารย์ เป็นหลัก ในวัดที่ปฏิบัติ ก็จะมีการ สวดมนต์ไหว้พระ ฟังเทศน์ จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลายๆท่านแล้วก็ มาปฏิบัติ ตอนแรกๆท่านก็ คนเรา บวชมาใหม่ๆเนี่ย ก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอก ก็ต้องอาศัย ครูบาอาจารย์ สั่งสอน ในการ ปฏิบัติภาวนา รักษาข้อวัดปฏิบัติ ถ้ามีครูบาอาจารย์สั่งสอน พระเรา ก็จะปฏิบัติตาม คำสอนนั้นๆ จนกว่าจะถึงพรรษาห้า พอพรรษาห้า แล้วท่านก็ จะปลีกวิเวก หรือว่าท่านก็ไปเดินธุดงค์ ตามป่าเขา แต่เดี๋ยวนี้บ้านเมืองก็เจริญมากแล้ว ก็ไม่ค่อยจะปฏิบัติกันสักเท่าไหร่ ก็จะทำให้ดีที่สุด มีหลวงปู่ สมบัติ ท่านเคย ภาวนาครั้งแรก มันอาจจะยากหน่อย เพราะเราก็ไม่เคย ท่านก็ศึกษาหาความรู้ จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลายๆท่าน ท่านก็แนะนำแนวทางในการปฏิบัติ แรกๆมันก็ เหนื่อย ปวดหลังปวดขา นั่งไม่ค่อยอยู่กับที่ ท่านก็บอกว่าให้เราเนี่ย ค่อยๆ ปฏิบัติไป ปฏิบัติตาม พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านสั่งสอน เราก็เอาความรู้นั้นที่ท่านแนะนำแต่ละวันแต่ละครั้ง ก็เหมือนเราทำข้อสอบ พอเราทำไปแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น ก็จะไปพูดให้ ครูบาอาจารย์ฟัง มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้ ท่านก็จะวิเคราะห์ แล้วก็หาแนวทาง ให้เราปฏิบัติ แต่ส่วนมากนั้นเราก็ไม่ค่อยทำ เพราะการจะปฏิบัติได้นั้น มันอยู่ที่ตัวเรา จะแสวงหาความจริง ในการภาวนา เพราะว่าการภาวนา มันก็ต้องอยู่ที่จิตใจของเรา จะทำหรือไม่ทำ มันก็สุดแล้วแต่ เราเพราะความเคยชิน เดี๋ยวค่อยทำ กิจนิมนต์เยอะ งานเยอะ แต่ว่าเราก็มีเวลาว่าง พอตกค่ำมา เราก็มีเวลาเวลาว่างที่จะทำ เพราะมันสงบแล้วเราก็ทำ ภาวนาไปเรื่อยๆ มันอยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหน สันทัดแบบไหนก็มีหลายอย่าง หรือการหายดูลมหายใจ เข้าออก หรือระลึกถึงพุทโธพุทโธ บางท่านก็ชอบ เดินจงกรม เดินจงกรมดูก้าวก้าวย่างหนอ ยกหนอเดินหนอ ก็แล้วแต่สุดแล้วแต่เรา ถ้าเราเดินเหนื่อยแล้วก็มานั่ง ภาวนาทำให้จิตใจของเรานั้น สงบ ได้ความรู้ด้วย จิตใจของเราสงบด้วย ครูบาอาจารย์ไม่ได้ทำแค่วันเดียว หรือคืนเดียว ท่านทำจน จนพรรษาท่าน จนแก่ บวชใหม่ๆจนจนแก่ถึงปัจจุบัน เพราะจิตของท่านนิ่ง เพราะไม่มีใครที่จะสามารถ จะเก่งเลย แม้แต่เราเกิดมา ในท้องพ่อท้องแม่ เราก็ต้องหัดเดิน เป็นธรรมดา ใหม่ๆมันก็เหนื่อยใหม่ๆมันก็ยากใหม่ๆมันก็ขี้เกียจ เนื่องจากกิเลสมันเข้าครอบงำเรา แต่เราก็สามารถที่จะ กำจัดมันออกได้ ด้วยการปฏิบัติ ถ้าเราทำจนคุ้นชิน จนทำให้ เป็น เขาเรียกอะไรนะเป็น เป็นประจำ เป็นกิจวัตรประจำ พอถึงเวลามันก็จะถามหาเราละ เราก็จะปฏิบัติไป วันนี้ได้หนึ่งชั่วโมงพรุ่งนี้ได้สองชั่วโมง สามชั่วโมงไปเรื่อยๆ เราไม่มีวันหยุด ถ้ามันหยุดปุ๊บกิเลสมันก็มาทันที กิเลสมันก็จะเข้าโจมตีเราทันที ถ้าเราทำแล้วจิตใจของเราก็จะสงบ ไม่เชื่อลองถามครูบาอาจารย์ท่านดู กว่าท่านจะปฏิบัติได้ ท่านสู้กับกิเลสตัวนี้แหละ กิเลสคือกิเลสจากความโลภ ความโกรธ ความหลง กิเลสตัณหา กิเลสอวิชชา กิเลสอยากได้โน่นอยากได้นี่ อยากมั่งอยากมี เพราะมันไม่ใช่ของเรา มันไม่ใช่ตัวของเรา มันไม่มีตัวตน มันเป็นแค่สิ่งสมมุติขึ้นมา สมมุตินั่นเป็นนั่น สมมุตินั่นเป็นนี่ พอสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ใช่ของเรา แม้แต่ร่างกายก็ไม่ใช่ของเรา เสื้อผ้าอาภรณ์ บ้านรถ เงินทองทรัพย์สมบัติก็ไม่ใช่ของเรา มันก็จะไปอยู่กับคนอื่น ถ้าเราบังคับบัญชาร่างกายมันเราได้เราจะแก่เราจะเจ็บเราจะตายทำไม ทำไมเราถึงจะ เอ่อ ไม่อมตะถึงอมตะล่ะ เราก็ไม่ต้องตายสิ ไม่ต้องเสียชีวิตหรือมรณภาพสิ เพราะเราก็บังคับบัญชามันไม่ได้ เพราะสิ่งเกิดมามันล้วนแต่เกิดมาตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา เป็นธรรมชาติ เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป อย่า อย่า อย่าไปใส่ใจของมันในร่างกาย ต่อไปมันก็จะแก่ ผลสุดท้ายแล้วก็ตาย มันก็จะเวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้ในวัฏฏะสงสาร ไม่รู้ว่าเราเกิดมาแล้วตายกี่ชาติ นับชาติไม่ถ้วน อย่างนี้เป็นต้น พอเราเกิดมาชาตินี้ เราได้มาพบพระพุทธศาสนา เราควรจะศึกษาธรรมะ ศึกษาในการปฏิบัติ เพื่อแห่งความพ้นทุกข์ ที่พระพุทธเจ้านั้นทรงบำเพ็ญเพียรมา จนถึงปัจจุบัน ก็ยังเหลือพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะว่าพอเราสืบต่อ สืบต่อพระพุทธศาสนาตกมาถึงยุคของพวกเราเนี่ย เราควรจะเอามาปฏิบัติ เอาง่ายๆคุณโยมทั้งหลาย ศีลสมาธิปัญญา เท่านี้เกินพอ ศีลห้ามีอะไรบ้าง ใคร่ครวญดูว่าวันนี้เรามีศีลครบห้าหรือเปล่า หรือขาดข้อใดข้อหนึ่ง เรามีสติหรือเปล่า ระลึกถึงรู้ตัวอยู่เสมอว่าเราทำอะไรอยู่ ก็วันคืนล่วงเลยไป ก็ทิ้งเวลาให้มันเลยไป ไม่เก็บสะสมอบรมสะสมบุญ ก็ปล่อยวันเวลาไป ไม่ชำระกิเลสออกไปจากจิตจากใจของเรา จิตของเราก็ฟุ้งซ่าน ก็ปล่อยไปตามกิเลส กิเลสมันพาไปซ้ายก็ไป ไปขวาก็ไป ก็ไปจนถึงเวลาครั้งสุดท้ายนั่นแหละ อยู่บนเชิงตะกอน ชาติหน้าก็มาเกิดใหม่อีก เวียนว่ายอยู่อย่างนี้ ไม่จบไม่สิ้น สิบภพสิบชาติ ล้านภพล้านชาติ ก็ต้องไปชดใช้กรรมกัน แต่มาเรามาทั้งที เรามาพบในพระพุทธศาสนาในยุคนี้ ก็ผ่านมาแล้ว สองพันห้าร้อย กว่าปี วัดเราก็เคยเข้า ศีลเราก็เคยขอ แต่เราไม่เคยนำมาพึ่ปฏิบัติเลย จะเอาอะไรล่ะในชาติหน้า ถ้าเราไม่สะสมบุญในชาตินี้ก่อน บารมีจะมาจากไหน หมกมุ่น อยู่ในกามอารมณ์ ชาตินี้ภพนี้ก็ยังมาเจออีก ทีวีเราก็ดู YouTube เราก็มี แต่ตัวอปีนั้นก็ไปดูแต่เรื่องอื่น มันจะบังคับบัญชาเราได้ มันจะสั่งให้เราได้ เพราะกิเลสมันครอบ ครอบนำตัวเราอยู่ ครอบจิตครอบใจเราอยู่ เราไม่ได้ พยายามที่จะ ดูแล ภายในเลย เราดูแลแต่ภายนอก ก็คือร่างกายของเรา เพราะความสวยความงาม เราก็ไปยึดติดไอ้ตรงนั้น สวยวันนี้ต่อไปก็แก่เหี่ยววันหน้า เราปกปิดไม่ได้ เพราะว่าร่างกายมันไม่ใช่ของเรา มันไม่ใช่ตัวของเราเลย เรามาอาศัยธาตุขันธ์เขาอยู่ธาตุสี่ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม พอไปมันก็แก่ แก่ชรา จากหูตา ดี ต่อไปก็ฝ้าฟาง หูหนึ่งหูตึง หนังเหี่ยวหนังยาน จะเอาอะไรมาคงทนอยู่ ในสภาพแบบนี้ พอถึงเวลาเราก็จะจากมันไปอยู่ดี ก็เกิดมาจากดินก็จบไปสู่ดิน มันก็อาศัย ธาตุสี่ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม เราควรที่จะปฏิบัติให้มาก สืบต่อพระพุทธศาสนา เทศเราก็เคยฟัง แต่ที่สำคัญนั้นจะเอาไปปฏิบัติหรือไม่ อันนี้อาตมาก็ยากที่จะตอบญาติโยม นะ เพราะญาติโยมนั่นแหละเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติเอง อาตมาเองก็แค่ชี้ทาง โยมจะเอาไปใช้นั้นมันก็สุดแต่แล้วแต่เหมือนกัน อันนี้ก็ขำๆนิดนึง บางโยมบางท่าน ก็หมกมุ่นอยู่ในกามอารมณ์ หมกมุ่นอยู่ในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ หาแก่นสารสาระมิได้เลย อย่างเช่นข้อที่ห้า เวลาอาตมาบิณฑบาตก็เห็น แต่นี้ก็ไม่สามารถที่จะไปบอกเขาได้ เพราะมันมีร้านอาหารอย่างนี้เป็นต้น แทนที่เราจะไปหลับไปนอนพักผ่อน เพื่อจะจะสู้ แต่กลับให้กิเลสไอ้ตัวนี้ชักพา ไปอยู่ ไปดื่ม ไปกิน แทนที่จะเหลือเงินเหลือนั่นให้พ่อให้แม่ ซื้อของเข้าบ้าน เพื่อดำรงชีวิตของเราให้อิ่ม พรุ่งนี้ก็สู้สู้งานต่อ แต่นี้ไม่ใช่เลยคุณโยม สมัยนี้นี่เห็นไหม รบราฆ่าฟันกัน เพราะอะไร เพราะกิเลส ไม่ใช่พระเจ้าที่จะดลบันดาล เพราะไอ้ตัวเรานี่แหละ ไอ้ตัวจิตจิตใจของเรานี่แหละ เออ ก็คือความโลภความโกรธความหลง ก็มีตัณหาอวิชชา มันเกิดขึ้น ก็ไม่ระงับ เพราะขาดสติ เพราะขาดศีลขาดธรรม เพราะไม่เคยฟังธรรม ไม่เคยรู้ อย่างเช่น เวลาอาบน้ำ ก็ยังรู้ว่าเราอาบน้ำอยู่ ล้างหน้าล้างตาขัดขี้ไคลแปรงฟันก็ยังรู้ เพราะไม่ไม่เห็นตัวกิเลสในตัวในใจของเราเลยเห็นแต่กิเลสคนอื่น กิเลสคนอื่นนี่เห็น ไอ้นู่นไอ้นั่นทำไม่ดีไอ้นี่ไม่ทำไม่ดีแต่ไอ้ตัวกิเลสในใจของเรานี่ ในจิตในใจของเรานี่ ไม่เห็น เพราะกิเลสตรงนี้มันหนา มันหยาบ ยากที่จะละได้ ถ้าลองปฏิบัติไปเรื่อยๆโยม วันหนึ่งคืนหนึ่งเราก็มีเวลา นี่ เราก็ลองทำดูได้ วันนี้เราจะไม่ดื่ม เข้าพรรษานี้เราจะงดจะละ อบายมุขต่างๆ ศีลห้าก็พอโยมนะไม่ต้องไปเอาศีลแปดศีลนั่นหรอก เอาแค่ศีลห้าข้อพอนะเอาแบบง่ายๆญาติโยมทั้งหลายอาตมาจะชี้แนวทางนิดหนึ่งก็คือว่าเวลาตื่นเช้าขึ้นมานี่เราสามารถเราสามารถสมาทานศีลเองได้นะถ้าเราขึ้นนะโมได้เราก็พุทธังสรณังคัจฉามิถึงตุติยตินะเราก็สามารถที่จะปานาติปาตาเวรมณี ข้าพเจ้าจะงดเว้นตปานาติบาตหรือจะไม่ฆ่าสัตว์ สอง อทินนาทานเราจะไม่ลักทรัพย์ กาเมสุมิจฉาจาราเราจะไม่ประพฤติประผิดลูกเมียคนอื่น หรือสามีคนอื่น มุสาวาทา ก็คือเราจะไม่พูดปดทั้งวัน สุราเมรยะเราจะไม่ดื่มสุราทั้งวัน พรุ่งนี้ทำอีก วันเมื่อรืนทำอีก ทำไปเรื่อยๆ ทำไมเราจะทำไม่ได้ มันอยู่ที่ตัวญาติโยมที่จะเลือกว่าจะสะสมบุญในชาตินี้ แล้วก็เอาไปใช้ในชาติหน้าด้วย หรือว่าเราจะพอตายไปเราก็ไปชดใช้กรรมในนรกอีก กี่ภพกี่ชาติเกิดมาก็จะเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร อย่างนี้เป็นต้น อย่างที่อาตมาจะได้ได้แสดงมาให้เห็นตั้งแต่นั้นมาแล้วนะ ตั้งแต่ต้นคลิปนั้นมา ครูบาอาจารย์ทำไมท่านถึงภาวนาเดินจงกรมถึงท่านอยู่ในศีลในธรรม ทำไมท่านถึงบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา บวชมาละ บวชมาเลิกกิเลส ก็ไม่อยากจะกลับมาเกิดอีก แต่ถ้าเราไม่ได้บรรลุอะไรเราอย่าไปสนใจอย่าบรรลุทะลุ ส่วนมากจะทะลุมรรคผลนิพพานมันก็มีมาอยู่แล้วสำเร็จมาแต่ละรูปก็มีอยู่แล้ว หลวงปู่นั่นหลวงปู่นี่ลองไปดูประวัติท่านสิ เห็นไหมท่านปฏิบัติมาจนท่านมรณภาพ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าท่านจะกลับมาเกิดอีกไหม เพราะเราไม่รู้ แต่ตัวเรายังไม่รู้เลยโยม วันนี้ก็คงจะพอแค่นี้กับค่ำคืนในการทำวัดเสร็จก็อยากจะมาพบปะกับญาติโยมเผื่อเผื่อผ่านมาทางนี้แวะมาชมนะก็ให้กำลังใจกันไปทำวัดเสร็จแล้วก็มีธรรมะดีๆก็จะมานำเสนออีก ชอบยังไงไม่ชอบยังไงอาตมาก็ต้องขออภัยญาติโยมทั้งหลาย ก็ขอเจริญพร ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองผู้ปฏิบัติ ขัดเกลากิเลสออกจากจิตจากใจของญาติโยมเองเถิด เจริญพร